วันนี้วันที่1พฤษภาคมนะคะ วันที่1พฤษภาคม 2521 นะคะ กำลังจะออกไปซื้อกับข้าวค่ะพอดีพ่อบ้าน กินอาหารเช้าเสร็จแล้วแกก็มาเล่นเปียโนแกนิดนึงนะคะถึงรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวแม่บ้านให้ดูนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ปกติแกจะตั้ง เปียโนแกนะคะ แล้วทีนี้พอแกเล่น กด ปิงปิงปิงน้ำมันหยดออกมาติ้ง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 ตกใจค่ะว่าน้ำมาจากไหนทีแรกก็คิดว่าหรือว่าลูกชายทำน้ำหกไว้นะคะ ก็เลยมาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีรอยน้ำแบบ เป็นคราบน้ำอยู่นะคะก็เลยลุก <laughs> ก็เลยมองขึ้นบนเพดานค่ะแม่บ้านให้ดู อาตาตาตาแม่เพื่อนๆจะเห็นไหมคะรอยสีน้ำตาลตรงนั้น แล้วก็จะเห็นรอยต่อ ที่ตอนที่เราสร้างบ้านเราต่อนะคะ ต่อเพดาน ก็คือบ้านไม่ได้รั่วนะคะเมื่อวานตอนบ่ายๆลมแรงมากและฝนก็ตกหนักมากลมแรงสุดๆค่ะ สันนิษฐานว่าลมอาจจะแบบ น้ำจะพัดเข้าซอกของกระเบื้องหลังคานะคะแล้วมันก็จะมาขังอยู่ช่วงนี้ แล้วมันก็เลยตกติ้งติ้งติ้งลงมาขังอยู่ในตรงนี้ ตกใจมากค่ะเพราะว่า ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่แล้วซื้อมาหลายตังค์มากเลยเพราะบ้านรีบแบบเช็คแล้วก็เช็ดใหญ่เลยนะคะแต่ก็ยังดีที่ยังใช้งานได้ปกตินะคะเพื่อนๆ ก็เลย โปรเจกต์ใหญ่ก็เลยจะต้องขึ้นไปดูหลังคา ว่ามันมีช่องมีรอยตรงไหนที่น้ำพัดเข้ามาได้ก็จะอัดนะคะ แต่ปัญหาก็คือเดี๋ยวพาไปดูอากาศข้างนอก <laughs> อึมครึมค่ะพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเราไปช้อปปิ้งเข้ามาแล้วเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะเพื่อนๆ ซึ่งช่วงนี้มันก็จะเป็นฤดูออทัมนะคะเพื่อนๆก็คือฤดูใบไม้ร่วงของออสเตรเลียเนาะ อากาศมันก็จะอยู่ประมาณที่ ประมาณ20 23ถึง11 11ถึง23หรือ24 25ก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าไม่แน่นอนอากาศก็จะค่อนข้างเย็นค่ะส่วนมากก็ระหว่างวันนี้ก็จะประมาณ17 18นะคะก็ถือว่าเป็น อากาศที่ค่อนข้างดีแล้วก็หนาวนิดหน่อยนะคะแม่บ้านก็จะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าแม่บ้านก็จะเอาเสื้อแขนยาวเริ่มมาใส่แล้วนะคะ พาออกมานั่งข้างนอกค่ะรอพ่อบ้านอาบน้ำ <laughs> สกายล่าจะเอาขนมาใส่แล้วอย่าเอาขนมาติดแม่แม่จะไปซื้อกับข้าว เนี่ยค่ะบรรยากาศก็จะหนาวๆเย็นๆอึมครึมค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆนี่ สีเทาๆหม่นหม่นหมอกหมอก <laughs> อุณหภูมิก็จะอยู่ ประมาณ 10 ถึง 25 นะคะ ถ้าวันไหนแดดแดดจัดๆก็จะถึง 25 ถ้าวันไหนไม่แดดอึมครึมแบบนี้ก็ 17 18 แต่กลางคืนก็จะหนาวมากๆนะคะ ก็จริงๆแล้วเป็นฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ยังไม่ได้ถึงฤดูหนาวนะคะ ก็อากาศจะประมาณนี้ค่ะ ก็จะประมาณปลายฝนต้นหนาวนะคะ ก็จะฟังเสียงของแม่บ้านอู้อี้อู้อี้ก็คือ เริ่มไม่สบายแล้วค่ะ ก็จะไอแล้วก็จะเป็นหวัดค่ะ มาทุกปีเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มทำงานกับเด็กนะคะ อยู่เมืองไทยก็ดูแลตัวเองนะคะ เพื่อนๆบ้านเราเนาะโควิดก็ เริ่มระบาดรุนแรงขึ้นนะคะ ยังไงก็ เอาใจช่วยนะคะ ดูแลตัวเองทุกๆคน สถานการณ์ที่ออสเตรเลียมันก็โอเคนะคะ มันไม่ได้มีอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเขาก็ป้องกันประเทศนะคะ อันไหนที่มาจากประเทศเสี่ยงเขาก็ไม่ค่อยให้มานะคะ ก็คือก็ต้องกักตัวอะไรตามระบบระเบียบไปนะคะ เพื่อนๆ แต่ก็หวังว่ามันจะคลี่คลายเนาะ เดี๋ยวขอตัวไปช้อปปิ้งซื้อกับข้าวนะคะเพื่อนๆ ชีวิตไม่ได้ทำอะไรค่ะ ทำงานเข้าบ้านทำงานบ้านไปซื้อกับข้าว ไม่ได้ไปไหนเลย รอนางแจ๋วอาบน้ำแล้วนางแจ๋วก็ซักผ้านะคะ <laughs> รอสามีค่ะ สามีซักผ้าอยู่เอาผ้าใส่เครื่องแล้วเราจะไปช้อปปิ้งกันค่ะ เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวกับแม่บ้านกันนะคะ วันนี้ไม่ได้พาไปซื้อกับข้าวนานแล้ว ไปซื้อกับข้าวกันนะคะ อยากได้ลูกเหลืองๆค่ะ น่าจะแก่แล้วแม่บ้านจะไปทำขนม ของแพงค่ะ แพงทุกอย่างเลย ดูเลททัสเริ่มหน้าหนาวแทนที่จะถูกกลับแพง เลททัสจริงๆแล้วหัวละเหรียญเองอันนี้ขายตั้ง5เหรียญค่ะแม่บ้านจะซื้อข้าวโพด ซื้อไปก็ไม่มีคนกินด้วยค่ะกินคนเดียว เอาอันที่มันไม่ออดมากมันจะกินอร่อยอร่อย อันนี้ก็ มันไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะเนี่ย No ไม่เอา It's not quite right.
What?
It's not so fresh.
You're gonna eat it anyway.
Yeah, but you can see, oh, this one better. Yeah.
That won't last the weekend.
Is it fresh? Check this one. What is that? Potato bacon bake. How much? 6,
$10.
10. Oh no, I can make it better than that.
No, for Peem I was thinking some meal for Peem if he wants it.
Yeah, but he gonna add something in there. Darling, we're gonna have a big freezer if we buy thing like that. อยากกินเนื้อตากแห้งค่ะ แต่ฟันยังกินไม่ได้ ป่ะ
I'll get custard pie.
ซื้อเค้กแบบนี้คุ้มมากเลยค่ะนี่ มีทุกรสให้เลือก แต่ดูไปเฉยๆค่ะ ชื่นชมไปงั้นแหละค่ะ กินไม่ได้แล้วค่ะวัยนี้ <laughs> Bottom.
Darling, one for, come here. Look, why didn't you take two?
I did.
Okay.
2 for 5.50.
I think I have some.
Buy half a loaf.
Yeah. I will have this one, white bread. Try the white bread. <laughs> ไม่ได้กินขนมปังขาวมานานแล้วค่ะ ลองกินขนมปังขาวกัน สองตายายช้อปปิ้งค่ะ มาแล้ว
No, just thinking again.
Oh, this one. Which one? Quinoa, toast quinoa. โอ้โห คนเยอะมาก aisle นี้ ออสเตรเลียเขาไม่ใส่แมสกันแล้วนะคะ
You did.
Did I?
You like them, don't you?
Right.
Do you want something else? Sorry?
I'm not a big fan of chips. No, I want potato chips. Potato chips. พริกแกงแดงแม่ศรี ราคาที่วูลเวิร์ธวันนี้เหรียญ65 เซนต์นะคะเพื่อนๆ เหรียญ65 เซนต์ก็ประมาณเกือบ 40 บาทค่ะ นี่แพงของแพงค่ะ ค่ะเหรียญ30 เซนต์เหลือ1เหรียญ แต่แม่บ้านไม่เอาค่ะ แม่บ้านมีแล้วที่บ้านเยอะเลย สารลดราคาด้วยค่ะ แต่ยังมีเยอะที่บ้านเอาไว้ก่อน ก็จะเป็นอาหาร international food นะคะ ต่างๆ อาหารนานาชาติค่ะ นี่ถ้าจะซื้อมาม่าเป็นแพ็คก็ตรงนี้ค่ะ วันนี้ไม่ค่อยซื้อเยอะเท่าไหร่ค่ะ แม่บ้านไปซื้อเนื้อกับซื้อผักที่ร้านผักแล้วก็ร้านขายเนื้อแล้วค่ะ ก็มาเอาของใช้ที่จำเป็นเล็กๆน้อยๆ Darling, we need toilet paper.
Is that what you want to get?
แม่บ้านโรคจิตค่ะชอบซื้อ toilet paper. If they on sale, stock some, but ถ้ายังไม่เซลก็พอมีใช้อยู่ค่ะ เอาไว้ก่อน แม่บ้านจะ stock up ตอนที่เขาเซลค่ะ I want some prawns. I just go Asian shop, but maybe not today. Oh, where's a shortcut pastry?
Can't do anything.
จะไปซื้อแป้งสำเร็จรูปค่ะ เอาไปทำ curry puff เอาไปทำขนมกะหรี่พับค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นอาหารแข็ง อาหารแช่แข็งค่ะ นี่แม่บ้านจะเอาอันนี้ puff pastry ไม่เอา puff ค่ะ เอา shortbread short pastry นี่ค่ะ เอาอันเล็กก็พอ ชุบ นี่ อุ้ย น้ำแข็ง
You want to get that for the bean, darling? What do you think?
Salmon, yeah.
Yeah. It's got little sachets in there.
Okay, see. ไม่เคยมีซื้อของน้อยมากวันนี้ มันอากาศยังไงไม่รู้ค่ะ มันไม่ค่อยหิว ไม่ได้รู้สึกหิวก็เลยซื้อของน้อย <laughs> อันนี้ก็ไอติม อันนี้คือ Paddle Pop แม่บ้านชอบอันนี้ค่ะ แต่มันมีอยู่ที่บ้าน แล้วอากาศมันเริ่มเย็นก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ละ You need hand cream? Hand cream.
Maybe.
พ่อบ้านไปจับอะไรไม่รู้ค่ะ มือแห้งคันจิกจิกจิก
You want to get anything else?
ซื้อของน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ You want hand cream?
Yeah, maybe I'll get some.
You can take to work, darling.
Yeah.
Be careful, the lady. ครึ่งราคาค่ะ ครึ่งราคา แม่บ้านจะหาครีมล้างหน้าค่ะเสร็จแล้วค่ะกลับบ้านกัน อันนี้คือเนื้อกับผักที่ซื้อมาจากร้านผักค่ะ รอพ่อบ้านในรถกันค่ะ ลมแรงมากเลย มืดตื้อแล้วก็ลมฝนจะตกค่ะ หนาวด้วยข้างนอกค่ะ ทั้งลมทั้งหนาว ทั้งมืด <laughs> บรรยากาศหนาวเหน็บ จริงๆมันก็ไม่ได้หนาวมากค่ะ แต่มันพอมันไม่มีแดดมันก็เลยอึมครึมเนาะมันก็เลยหนาวหนาว กล้องแม่บ้านมันเป็นยังไงไม่รู้แม่บ้านสงสัยไปใส่ accidentally ใส่ฟิลเตอร์อะไรสักอย่างค่ะ รอพ่อบ้านไปซื้อข้าวให้ลูกค่ะเพื่อนๆนู่นมาแล้ว กลับบ้านกันนะคะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ